มาครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหนัง ที่กำลังจะเข้าโรงน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะครับก็ไม่น่าจะกำลังโอเคเป็นผู้กำกับนะฮะแบบว่าทีมงานสร้างของเจมส์วานส์นะครับผมที่รู้จักกันดีนะในเรื่อง Insidious Saw Conjuring Annabelle นะแล้วก็ The Curse of La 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 Ya Ya นะครับหรือว่าอ่า Light Out นะมันออกมาขย้ำนะเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันนะชื่อเรื่องว่า Night Swim นะครับชื่อภาษาไทยคือแป๊บนึงนะ ค่ำคืนอย่าแหวกว่ายอ่า ไปดูพร้อมๆกันเลยไป อ่ะ ยังไงถ้ามา แนวนี้ก็คือย้าย
It needs a little work, but I don't think it's gonna last long at this price.
บ้าน เห็นไหมต้องทำเพิ่มนิดหน่อยนะมานี้
There's a pool. I always wanted a pool. Is this everything?
We'll grow into it.
Y'all ready? Marco.
Hello.
สระว่ายน้ำใหญ่มาก
Marco.
Hello.
Marco. I I hear you. You need to say something back.
เอาจริงเล่นน้ำตอนกลางคืนคือน่ากลัวนะ มันคือเราเป็นคนกลัวแบบข้างล่างอะ นะ เจมส์วาน from the Nun
Ronan, Marco.
อ่า The Nun เลย
Marco. I can hear you. Why aren't you saying anything?
ต้องตกใจ
Ronan, you're dead.
ดำลงไปใต้น้ำหรอ แล้วใต้น้ำเป็นอะไรไม่รู้ไม่ใช่เป็นสระ
Marco.
อ่า ยังไม่รู้มาเมื่อไหร่แต่ว่าสองศูนย์สองสี่ coming soon เฮ้ยคืออะไรใต้น้ำวะมันเปิดประตูมิติใต้น้ำหรือว่าไปอีกโลกนึงหรือยังไงเพราะว่าคือมันในนี้มันมีแบบเหมือนปีศาจอะมันดึงขาไว้แค่นั้นเดี๋ยวรอตัวอย่างอันต่อไปดีกว่าโอเคครับผมทุกคนยังไงนะใครเป็นคอหนังสยองขวัญต้องอย่าพลาดเรื่องอย่างนี้เหมือนกันนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย